ทำไมผู้เลือกตั้งบางคนจึงยอมขายเสียง ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง สื่อมวลชนแทบทุกประเภท ต่างก็ช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนเลือกคนดี เข้ามาเป็นผู้แทนของตน ไม่เลือกคนที่ใช้เงินในการซื้อเสียง แม้แต่ทางราชการในการเลือกตั้ง พ.ศ. สองห้าสามห้า ก็ได้จัดโครงการสี่ทหารเสือเพื่อประชาธิปไตย โดยส่งคนเข้าไปรณรงค์ให้ชาวบ้านเข้าใจถึงความสำคัญของการเลือกตั้งมากยิ่งขึ้น และชี้ให้เห็นผลเสียของการเลือกคนที่ใช้เงินซื้อเสียง แต่ก็เป็นที่ทราบโดยทั่วไปแล้วว่า ยังคงมีการใช้เงินในการซื้อเสียงกันอย่างมากมาย สาเหตุที่การซื้อเสียง ยังคงมีประสิทธิภาพอยู่ในระบบการเลือกตั้งของประเทศไทย ก็เพราะกลุ่มบุคคลสามกลุ่มที่ประกอบอยู่ในกระบวนการเลือกตั้ง ได้แก่ประชาชน ผู้สมัครรับเลือกตั้ง และตัวแทนของทางราชการ ยังคงได้รับประโยชน์จากการซื้อขายเสียงนั่นเอง หนึ่ง ประชาชน ประชาชนที่อยู่ตามชนบทหรือพื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญ มักจะขาดแคลนสาธารณูปโภค เช่นไฟฟ้า น้ำประปา โรงพยาบาล โรงเรียน หรือบางแห่งขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีวิตประจำวัน ดังนั้นเมื่อมีการเลือกตั้ง ผู้สมัครรับเลือกตั้งจะนำสิ่งของไปแจกรวมถึงเงิน และสัญญาว่าถ้าได้รับเลือกตั้งแล้วจะสร้างสาธารณสมบัติให้แก่ท้องถิ่น จึงไม่มีเหตุผลใดที่ประชาชนเหล่านี้จะไม่รับเงิน และไม่เลือกบุคคลนั้นเป็นผู้แทน เพราะชาวบ้านย่อมจะไม่เลือกบุคคลที่ไม่ได้ให้อะไรแก่ตนเลย นอกจากการแจกเงินในฤดูการเลือกตั้งแล้ว การที่ผู้แทนซึ่งได้รับการเลือกตั้งไปแล้ว ได้พยายามดึงเงินงบประมาณมาก่อสร้างถนนไฟฟ้า น้ำประปา โรงเรียน สวนสาธารณะ ก็เป็นการผูกความสัมพันธ์กับชาวบ้านไว้ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ประชาชนไม่สามารถรอคอยจากรัฐบาลได้ ดังนั้นเมื่อผู้แทนราษฎรคนใด สามารถดึงงบประมาณมาก่อสร้างสาธารณูปโภคได้มาก และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในท้องถิ่นนั้นๆ ก็มักจะได้รับคะแนนเสียงในระยะยาว การที่ประชาชนยังคงเลือกผู้แทนที่ให้ผลตอบแทนแก่ตนและชุมชนอยู่นั้น นอกจากเรื่องผลประโยชน์ที่ได้รับแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ การที่ประชาชนไม่ทราบว่าหน้าที่ที่แท้จริงของผู้แทนราษฎรคืออะไร และมีความสำคัญต่อประเทศโดยส่วนรวมอย่างไร ประชาชนส่วนใหญ่ยังเข้าใจว่าผู้แทนของตนคือผู้ที่จะนำถนนไฟฟ้าน้ำประปามาให้ หรือแม้แต่ไปหาได้เมื่อมีเรื่องเดือดร้อน โดยไม่ได้ตระหนักว่าผู้แทนราษฎรต้องทำงานบริหารประเทศทั้งประเทศ ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่เท่านั้น ประชาชนจึงยังเลือกผู้แทนประเภทนี้อยู่โดยไม่ได้สนใจว่าผู้แทนนั้นจะบริหารประเทศอย่างไรได้ผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหนจากตำแหน่งทางการเมืองที่ได้รับดังมีตัวอย่างให้เห็นมากมายในหลายพื้นที่ สอง ผู้สมัครรับเลือกตั้ง จากการที่ตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับหลังจากการเลือกตั้งสามารถนำผลประโยชน์มาให้ทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างมากมายมหาศาลที่เป็นแรงจูงใจให้ผู้สมัครยอมลงทุนเป็นจำนวนเงินนับสิบล้านบาทเพื่อซื้อเสียงโดยหวังที่จะชนะการเลือกตั้งได้รับเลือกเป็นผู้แทนราษฎรเข้าไปนั่งในสภาเพื่อควบคุมการกำหนดนโยบายและกฎหมายต่างๆ ที่จะยังประโยชน์ให้แก่ธุรกิจต่างๆของตน เมื่อประชาชนยอมรับผู้สมัครที่ใช้เงินซื้อเสียงและได้รับผลตอบแทนก็กลายเป็นประเพณีนิยมไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สมัครหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับเลือกยังไม่มีผลงานมาก่อนย่อมไม่สามารถที่จะเอาชนะการเลือกตั้งได้เลยดังนั้นถ้า ผู้สมัครหน้าใหม่ต้องการจะชนะการเลือกตั้งให้ได้ก็คงจะต้องใช้เงินในจำนวนที่มากกว่าจึงจะสามารถแย่งเสียงมาได้ยกเว้น แต่ในพื้นที่ที่ประชาชนมีความตื่นตัวทางการเมืองอย่างแท้จริงเท่านั้นที่ต้องการคนดีมีอุดมการณ์และต้องการทำงานเพื่อประชาชนอย่างจริงใจ จะสามารถชนะการเลือกตั้งได้ สาม ตัวแทนของทางราชการ ตัวแทนของทางราชการเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนันสมาชิกสภาเทศบาลนักการเมืองท้องถิ่นรวมทั้งข้าราชการที่มีอำนาจหน้าที่ที่จะให้คุณให้โทษแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นกลุ่มบุคคลที่มักจะได้รับผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งจากผู้สมัคร โดยมากแล้ว หัวคะแนนของผู้สมัครรับเลือกตั้งก็มักจะเป็นคนในกลุ่มนี้ทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันและนักการเมืองท้องถิ่น นอกจากจะได้เงินเป็นค่าตอบแทนแล้วยังเอื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเช่นถ้าผู้ที่ตนสนับสนุนได้รับเลือกเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎรก็มักนำงบประมาณเข้ามาพัฒนาท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้านกำนันสมาชิกสภาเทศบาลก็จะได้รับความดีความชอบ ผู้สมัครก็จะได้สะสมคะแนนไว้ในการเลือกตั้งของตนครั้งต่อไป ถือเป็นผลประโยชน์ร่วมกันหรือแม้กระทั่งได้รับผลประโยชน์จากการทำธุรกิจร่วมกันด้วย สำหรับข้าราชการที่มีอำนาจหน้าที่ที่จะให้คุณให้โทษแก่นักการเมืองได้นั้น ก็จะได้รับผลตอบแทนในการให้ความร่วมมือเช่นกัน ความร่วมมือจากข้าราชการเหล่านี้มีหลายรูปแบบ นับตั้งแต่การเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่รับรู้การซื้อขายเสียงหรือการทุจริตใดๆที่เกิดขึ้นกระทั่งให้ความร่วมมือในการกระทำผิดซะเอง ข้าราชการที่มีหน้าที่กวดขันจับกุมการทำทุจริตในการเลือกตั้งนั้น ถ้ามีความตั้งใจที่จะจับกุมผู้กระทำผิดให้ได้ ก็ต้องเสี่ยงเอาว่าถ้าผู้สมัครรับเลือกตั้งท่านอื่นได้รับการเลือกตั้งให้เป็นผู้แทน ก็คงจะต้องมีการแก้แค้นคืนกันต่อไป จึงทำให้ไม่มีข้าราชการคนใดกล้าหาญพอที่จะกวดขันอย่างแท้จริง แม้จะมีการซื้อขายเสียงกันอย่างโจ่งครึ่มและเป็นที่ทราบกันอยู่โดยทั่วไปก็ตาม